มีพระมีแต่ได้ วันนี้ขอแนะนำพระหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน พุทธศักราช 2505 แจกจ่ายทำบุญวัดเมืองยะลา โดยหลวงพ่อฉิน โชติโก อดีตเจ้าอาวาสวัดเมืองยะลา สิริอายุ 90 ปี 70 พรรษา เป็นพระอริยสงฆ์มาทั้งชีวิต มรณภาพพุทธศักราช 2559 สมณศักดิ์ครั้งสุดท้าย เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม พระธรรมสิทธิมงคล เป็นพระสหายธรรมรุ่นน้อง 14 ปี ของหลวงปู่ทิม แห่งวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี รอดเมืองยะลาองค์นี้ อายุอ่อนกว่าหลวงปู่ทวดปี 97 เท่ากับ 8 ปี มีเนื้อหามวลสารเหมือนกัน แต่จะละเอียดกว่า ความละเอียดประมาณหลวงปู่ทวดปี 97 เนื้อกรรมการ ความฉ่ำของผิวเนื้อจะเป็นจุดปลายเข็มสะท้อนแสง เมื่อกระทบกับแสงไฟ เนื้อพระลักษณะนี้เป็นแบบอย่างของหลวงปู่ทวดปี 2497 และ 2505 เป็นอย่างดี มีพระสะสมพระอย่าใจร้อน เช่นเดียวกับการดำเนินชีวิต อย่าใจร้อน สวัสดี